มีห้องของคอนโด Episode พหลโยธินสะพานใหม่มาฝากค่ะ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำขนาดพื้นที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ตารางเมตรนะคะ ห้องนี้เป็นห้องนอนกั้นกระจกค่ะ มีในส่วนของตัวเคาน์เตอร์ครัวให้ด้วยนะคะ ด้านขวามือเปิดประตูมาจะเป็นในส่วนของเคาน์เตอร์ครัว มีเตาไฟฟ้าค่ะ อ่างล้างจาน ชั้นวางชั้นเก็บของ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำมีกระจกอ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์ค่ะ เครื่องทำน้ำอุ่นมีฉากกั้นการน้ำกระเด็นให้ด้วยนะคะ กันเปียกกันแห้งเรียบร้อยค่ะ เดินมานิดนึงก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่นั่งเล่นนะคะ ทีวีมีให้เรียบร้อยค่ะ ชั้นวางทีวีค่ะ แล้วก็มีในส่วนของโซฟาให้ด้วยนะคะ มีโต๊ะอเนกประสงค์ให้ด้วย ที่นอนพร้อมฟูกนอนนะคะ ขนาด ห้า ฟุตค่ะ ภายในห้องติดวอลเปเปอร์สวยมากเลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตู้เสื้อผ้าให้เรียบร้อยค่ะ ผ้าม่านก็มีให้นะคะ แล้วก็ภายในห้องมีแอร์ให้หนึ่งตัวค่ะ ภายในบริเวณห้องถือว่ากว้างเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีในส่วนของเครื่องซักผ้าให้ด้วยนะคะ และยังมีพื้นที่ใช้สอยส่วนกลางด้วย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสระว่ายน้ำค่ะ วิวสวยมาก แล้วก็มีในส่วนของฟิตเนสค่ะ ให้ออกกำลังกายเลยทีเดียวนะคะ ภายในโครงการได้เลย และก็ยังมีในส่วนของห้องสมุดด้วยเอาไว้นั่งพักผ่อนสบายๆ คอนโดเข้าออกง่ายค่ะ อยู่ติดถนนเทพรักษ์ค่ะ ใกล้ห้างบิ๊กซีสะพานใหม่ แล้วก็ใกล้ บี ที เอส สถานีสายหยุดด้วยค่ะ